โรงเรียนบ้านแซสะโบ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสาม มีพื้นที่ หกสิบสี่ ไร่ ตั้งอยู่หมู่ที่ หก บ้านแซสะโบ ตำบลดงรัก อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ เป็นเขตพื้นที่บริการด้านการศึกษาสำหรับหมู่บ้านหลักๆ สามหมู่บ้าน ได้แก่ บ้านแซสะโบ บ้านกลาง และบ้านคูสีแจ อีกทั้งยังมีชาวบ้านในหมู่บ้านใกล้เคียงบางส่วน ที่ส่งบุตรหลานเข้ามาศึกษาในสถานศึกษาแห่งนี้ ได้แก่ บ้านโอปังโก และบ้านวนาสวรรค์ โรงเรียนบ้านแซสะโบ เปิดทำการเรียนการสอนครั้งแรก เมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก มีนายสง่าชัยนิน ดำรงตำแหน่งครูใหญ่ นายสงบัตรธรรม เป็นครูผู้สอน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ปัจจุบัน โรงเรียนบ้านแซสะโบ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีจำนวนนักเรียน สามร้อยห้าสิบสี่ คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบ คน บริบทของชุมชนในเขตพื้นที่บริการ เป็นสังคมการเกษตร คนส่วนใหญ่ในพื้นที่ประกอบอาชีพด้านการเกษตร เช่น ทำนา ทำไร่ และทำสวนยางพารา มีวัฒนธรรมประเพณีแบบถิ่นอีสานใต้ ภาษาที่ใช้ในการสื่อสารของประชาชนในท้องถิ่น มีสามภาษา คือ ไทย ลาว และเขมร วิสัยทัศน์ จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรม ตามเกณฑ์มาตรฐาน ให้ชุมชนและส่วนราชการสนับสนุนการศึกษา ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย ควบคู่ภูมิปัญญาท้องถิ่น น้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้โรงเรียนบ้านแซสะโบเป็นศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้ พันธกิจ หนึ่ง ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาภาคบังคับ และเด็กก่อนวัยเรียนอย่างทั่วถึง สอง ร่วมมือกับชุมชนและองค์กรต่างๆ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ สาม พัฒนาระบบการบริหารจัดการ และระบบการประกันคุณภาพภายในให้มีประสิทธิภาพ สี่ ส่งเสริมพัฒนาครู จัดการศึกษาที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ตามแนวทางการปฏิรูปการเรียนรู้ ยึดหลักคุณธรรม นำความรู้ และเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริ โรงเรียนบ้านแซสะโบ เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล โรงเรียนประชารัฐ และเป็นตัวแทนกลุ่มพัฒนาคุณภาพการศึกษา นำนักเรียนเข้าแข่งขันงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ในระดับเขตพื้นที่และระดับชาติ จากการทุ่มเทแรงกายของบุคลากร และความร่วมมือจากทุกภาคส่วน โรงเรียนบ้านแซสะโบ จึงเป็นสถานศึกษาที่ทรงคุณค่า สง่างาม และปรากฏอยู่ในใจของทุกคน และเป็นสถาบันการศึกษาอีกแห่งหนึ่ง ที่มุ่งมั่นสร้างบุคลากรที่มีคุณภาพ สู่ชุมชนและสังคมตลอดไป